สวัสดีค่ะ มาเจอกัน บ่ายๆของวัน เรียกว่าอะไรนะ วันพฤหัสค่ะ บ่ายสี่โมงเย็นเนาะ สี่โมงสิบห้าแล้ว พี่พิมก็จะมาทำอาหารทานนะคะ วันนี้ง่ายๆค่ะ ตามเมนู request เสนอของน้องแฟนคลับนะคะ วันนี้พี่พิมจะมาทำต้มจืด หน่อไม้หมูสับนะคะ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำซุปที่เราจะต้องทำนะคะ ก็จะพี่พิมพ์ใส่ซอยขาว โอ้ซอยขาว ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ garlic and salt แล้วก็เม็ดพริกไทยลงไปนะคะ ก็คือมีตรงนี้แล้วนะคะ กับกระเทียมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ กล้องไม่ค่อยชัดเลยนะ ไม่ค่อยชอบเลย ก็ใส่กระเทียมทุบแล้วก็เม็ดพริกไทยลงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใครจะใส่ขนมขนอก็ใส่นะคะ แล้วก็ซอส garlic and salt นะคะ
เลยนอนไม่หลับอะค่ะ
โอเคค่ะ
พี่ชายคะทำไมยังไม่นอนอีก
ตอนนี้ก็เดือดแล้ว พี่พิมก็จะใส่หน่อไม้ลงไปต้มเลยนะคะ เพราะหน่อไม้มันต้องใช้เวลานิดนึง
หญิงโทรชวนพี่ดาวไปเดินเล่นดีกว่า พี่ชายจะได้ทำคะแนนดีไหมคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วก็หมูสับที่เราหมักไว้นะคะ พี่พิมก็หมักด้วยพริกไทยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ผงกระเทียมตะกี้นะคะ
น่ารักจังเลย
เบาไฟนิดนึงนะคะ ก็ใช้ช้อนก็ได้ใช้มือก็ได้นะคะ แต่พี่พิมขี้เกียจ ขี้เกียจแล้วค่ะ พี่พิมก็จะใช้
น่ารัก
ช้อนตักนะคะ เป็นคำๆเล็กๆนะคะ ทำไมพี่พิมถึงทำอาหารง่ายคะวันนี้ อีกเมนูนึงอาจจะเป็นครั้งแรกของพี่พิมนะคะ ที่พี่พิมทำ แต่เรายังไม่โชว์ค่ะว่าเราทำอะไรนะคะ แป๊บหนึ่ง
เอาชุดทรงซักมาส่งที่เจ้า
ตอนนี้ก็ทำต้มอันนี้ให้เสร็จก่อน
ขอบคุณนะคะ เจ้า แป๊บนึงนะคะ เจ้า
จ้ะเดี๋ยวเจอกัน ต่อไปพี่พิมก็จะใส่กุ้งแห้งลงไปนิดหน่อยนะคะ ในต้มจืดนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ
ช่างภาพที่ผมไม่ว่างมาถ่ายรูป
เสร็จแล้วนะคะ ก็
มาเป็นช่างภาพ
ต้นหอมผักชีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
ว่าแต่คอนเซปต์งานเป็นอะไร
เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ
แผนโปรดินเนอร์จะเริ่มเสิร์ฟอาหารตอนทุ่มครึ่งโชว์การแสดงพรีเมียมก็เช่นกัน
แล้วก็ชิมนิดหน่อยนะคะ เราต้องใช้ช้อนเล็กนะคะ อย่าใช้ทัพพีเหมือนพี่พิมพ์นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ
ผมว่าฝีมือพี่กว่านั้นนะครับ
หวานกลมกล่อม แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จ เมนูต่อไปเราก็จะมาทำ ผัดกะปิใส่หมูใส่กุ้งนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีเนื้อหมูหั่นละเอียดนะคะ แล้วก็เนื้อกุ้ง กระเทียมทุบ พริกขี้หนูซอย ใบมะกรูด แล้วก็เห็ด แล้วก็ต้นหอม แล้วก็กะปิ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ถ้าใครอยากจะเค็มเพิ่มก็ใช้น้ำปลาเพิ่มนะคะ จ้า เดี๋ยวพี่พิมพ์ขอเปิดไฟก่อนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนนะคะ ก็ใส่กระเทียม พริกขี้หนู ลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ พอมันหอมเสร็จ พออืม มาสิ กระเทียมจ๋า โอเคค่ะ ก็ผัดให้มันหอม เดี๋ยวสามีเข้าบ้านมาต้องด่าแน่เลย เพ <laughs> ราะกะปิ สูตรนี้ได้มาจากคุณโซดา คุณพี่โซดานะคะ แต่อาจจะไม่เหมือนพี่เขาหมดทุกอย่างนะคะ ก็ มาอะแดปปรับปรุงเอา ตอนนี้ก็หอมแล้วนะคะ กระเทียมก็เริ่มเหลือง เพราะไฟมันร้อน นี่ค่ะ ก็น้องของงานค่ะ นางเอกของงานกะปิค่ะ โอเคค่ะ หมีวิกกี้ หมาก็เต็มไปหมดค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอากะปิลงไปผัดกับน้ำมัน กดไปนะคะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเจอกัน ค่ะ ต่อไปก็ใส่ เนื้อหมูนะคะ เราใส่เนื้อกุ้งทีหลังนะคะ เพราะกุ้งจะสุกง่าย เราใส่เนื้อหมูลงไปผัดค่ะ โอเคค่ะ
คุณชายคะนี่คุณชายอยู่ที่ไหนคะเนี่ย ตอนนี้นะคะฝนมันหยดลงมาแล้วนะคะเนี่ยหยดโดนนางจริงๆนะคะ
เปิดไฟนิดนึง
นี่คุณชายอยู่ที่นี่แล้วเหรอคะ นางอยู่ตรงระเบียงอะค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
อาจจะไม่สวยงามนะคะ เพราะครั้งแรกนะคะ
ดีละลูก ถ้าฝนตกขึ้นมาเนี่ย งานเรากร่อยแน่ๆ
โอเคจ้ะ เดี๋ยวเจอกัน ค่ะ ต่อไปเราก็ใส่น้ำตาลนะคะ
จริงๆนะลูก
จะเน้นหวานนิดนึงนะคะ เสร็จก็นี่เลยค่ะ ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ แล้วใครอยากจะใส่น้ำ อุ้ยแต่ละ ใครอยากจะใส่น้ำมงน้ำ น้ำให้เจิ่งก็ใส่นะคะ อือหือ โอ้น่าทานมากเลยค่ะ เรามีหงมีเห็ด พี่อาจจะตักน้ำซุปใส่นิดนึงนะคะ
ตักไว้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
จะให้ตักขึ้นตักลงตัก
รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ เผ็ด เค็มกะปิ แล้วก็หวานน้ำตาลค่ะ โอเลิศค่ะ โอเคค่ะ มาเจอกันในหน้าจานเลยนะคะ ปิดไฟแล้วค่ะ
ฉันนึกอะไรออกละ เดี๋ยวเรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่า ถ้าคุณนันไม่สะดวก เราลองหาคนอื่นมาปักดูไหมคะ แถวนี้เนี่ยก็พอจะมีลูกสาวคนเล็กอยู่บ้างนะคะ ใครคะ ไม่ต้องซีเรียสหรอกนะคะคุณดาว เราทำไปเพื่อความสนุกสนานค่ะ ถ้ามัน
กำลังดูดาวดาวเกี้ยวเดือนย้อนหลังอยู่ค่ะ
ว่าเป็นเพราะคุณดาว
นี่ค่ะก็แต่งหน้าด้วยผักชีนะคะ
แหม ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกเนี่ยงานก็คงจะราบรื่นดีนะคะ
โอเคค่ะ แป๊บหนึ่ง
ถือซะว่า ตามใจแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวเจอกัน โอเคค่ะ นี่ก็เป็นต้มจืด หน่อไม้ใส่หมูสับนะคะ นี่ก็เป็นผัดหมูกะปินะคะ หรือผัดกุ้งหมูกะปินะคะ หรือสองพี่น้องนะคะ กุ้งกับหมู <laughs> น่าทานไหมคะ อือหือ ซูมอีกทีหนึ่ง อืม น่าทานไหมคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย enjoy กันนะคะ
ถ้าอยากได้หลานเต็ม
ค่ะ มาชิมกันนะคะ นี่ค่ะ ต้มจืดหวานกลมกล่อมอร่อยนี่ค่ะ ตอนนี้มาเป็นผัดกะปิ
ศิวะ
อุ๊ย ดำมากกล้อง
คุณคิดอะไรอยู่คะ อ๋อ นี่คิดถึง
อร่อยค่ะ บ๊ายบาย ลองทำกันนะคะ
รสชาติเก่า